สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาเที่ยวไกลมากเลยทุกคนนะคะ มาที่จังหวัดพะเยาอำเภอภูกามยาวนะคะ พามาเที่ยววัดป่าพุทธชินวงศารามนะคะ หรือม่อนพญานาคนะคะ แต่โบราณเฒ่าแก่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกม่อนนี้ว่าม่อนกำพร้าเพราะอยู่ตรงกลางของกลางทุ่งนาแวดล้อมด้วยทุ่งนานะคะ ถึงเรียกว่าม่อนกำพร้าเพราะอยู่ สันโดษอยู่เดียวๆนะจ๊ะ ยังไงก็ เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายวันพัทยาชาแนลในด้วยนะคะ ในวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็หลวงปู่ดูนะคะ อีกกำลังก่อสร้างฐานหลวงปู่ดู แล้วก็จะเอาหัวใจหลวงปู่ดูเข้าใส่นะคะ ยังไงก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะ ที่จังหวัดพะเยาอำเภอภูกามยาวนะคะ ตำบลห้วยแก้วนะคะ จะมีท้าวเวสสุวรรณขอพรนะคะ เขาก็ได้โชคได้ลาภไปหลายคนนะคะ ยังไงก็ฝากเข้ามาเยี่ยมชมมาเที่ยววัดป่าพุทธชินวงศารามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
หลวงพ่อพระครูไทยเชื่อในนิมิตเชิญมาสถิตวัดพญานาคา ให้โยมสายบุญที่เหลื่อมใสศรัทธาก้มกราบวันทา เชิญมาเยี่ยมยามปฏิสังขรณ์ช่วยกันสืบสานให้อยู่ยังยืนยง มีความมั่นคงชั่วนิจนิรันดรเหมือนดังคำสอน ของศาสดา
ลืมนะถ้าเสียงหรอก รถ รอมานี่มันโถจุดนะ
อืม ขออนุญาตเด้อ